Otaku Koi Club ร่วมกับ โค่ยโทนิคารุ และพี่เอ Aqua X เอาพี่เอเกาะบ่อยางต้องมีอะไรแน่เลยครับ
พอดีมีเคสครับพอดีพี่ที่รู้จักกันนะครับเขาปรึกษาเข้ามา มันเป็นปลาที่เพิ่งกลับจากเดินทางการประกวดมาเนาะ
อืมอืม
อ๋อแล้วก็มาอยู่ในบ่อนี้ได้สักประมาณเอ่อสามสี่อาทิตย์แล้วครับประมาณนั้นเนาะ
ครับ
เอ่อตอนที่กลับมาเนี่ยปลาดูปกติดีครับ
อืม
แล้วก็พอผ่านไปเนี่ยเอ่อมันมีตัวหนึ่งที่ ที่เอ่อปกติแล้วเขาก็จะเตรียมไปลงบ่อใหญ่ นะครับหลังจากที่ผ่านการพักปลาแล้วก็กักโรคให้เขาฟื้นสภาพกลับมาเนาะ
อ่าอ่า เหมือนพักปลาอ่าโอเค อือฮึ
เอ่อเจ้าตัวใหญ่เนี่ยครับพอกลับลงบ่อปุ๊บตอนย้ายก็ไปด้วยค่อยซอกนะน้ำในบ่อนี้ครับเอ่อเจ้าของเนี่ยดูแลปลาดีมากเนาะ
อืม อืม
เอ่อพี่ต้นอาจจะซูมไม่เห็นระบบกรองอะไรนิดนึงต้องถือว่าขั้นเทพเลยเนาะ
อ่าฮะ
ดูแลดีมากน้ำในนี้ครับสะอาดมากไม่มีฟองแตกตุฟองแตกตัวไวมากนะไม่มีฟองค้างเลย แล้วก็เป็นน้ำที่เขาใช้น้ำเดียวกันกับน้ำในบ่อเลี้ยง
โอเค
นะครับ แล้วก็เขาก็ย้ายปลามาสองตัวนะกลับมาสองตัวเป็นเป็นปลาอื่นอีกสองตัวนะครับแล้วก็
อือฮึ
กลับมาสองตัวเจ้าตัวใหญ่ เจ้าตัวนี้เนาะโกโรโมโชวะเออโกโรโมซันเก้เนาะ
อือฮึ กับเจ้าเบโกะนี่ใช่ไหม
กับเจ้าเบโกะครับ
อ่าฮะ
เป็นปลาได้รางวัลทั้งคู่ด้วยนะ
อ่าโอเค
ครับ ตัวที่ดูปกติดีมากๆไม่เป็นอะไรเลยก็คือเจ้าตัวใหญ่นะครับทางด้านขวา หลังจากที่พักอยู่อาทิตย์หนึ่งก็ ย้ายปลาไปที่ลงบ่อใหญ่ไปด้วยโค้ยซอกด้วยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็พอปล่อยลงไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าปลามันควงสว่านพี่ต้น
เขามีอาการ
มีอาการนะครับก็แล้วเขาก็เลยย้ายกลับมานะครับเพราะเห็นท่าไม่ดีก็ย้ายกลับมาก่อนพอย้ายกลับมาวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าเกล็ดพองพี่ต้น
อืม อืม อ๋อ
เกล็ดสองข้างเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาดูเนาะอ๋อครับ
เดี๋ยวเราคงได้เห็นนะอ่า
อ่าก็เลยยังต้องอยู่บ่อนี้ก่อน
โอเค
นะครับส่วนเจ้าเบโกะครับ ตอนที่กลับมาจากประกวดเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะเป็น เป็นแผลเล็กๆนิดนึงอาจจะเป็นเกล็ดหลุดเนาะเวลาที่เดินทางขนส่งเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อพอมันเป็นแผลเป็นเกล็ดหลุดไปปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนเปิดช่องเนื้อเยื่อนะเชื้อมันอาจจะเข้าได้ครับ
ให้ เชื้อเข้าได้อ่าโอเค
สิ่งที่ตามมามันก็เลยเหมือนติดเชื้อแล้วก็ลามนะครับ
อ๋อ
บอกรายละเอียดนิดนึงว่าสองตัวนี้ครับเขาผ่านการใช้ยามานะครับมีการฉีดยา
อืม
ต่อเนื่องมาแล้วนะครับเป็นยาตัวหนึ่งเนาะขออนุญาตไม่ไม่ไม่เอ่ยถึงชื่อชื่อตัวยาเนาะ
อืม อ่า
ก็โชว่าดูดีขึ้นนะครับแต่เบโกะเนี่ยดูเขาลามมากขึ้นเนาะ
ครับ อ๋อ
จากเดิมที่เคยเป็นแล้วต้องบอกว่าน้ำบ่อนี้ครับ
อือฮึ
อยู่ในเกลือ เจ็ดจุด
อ่า
ห้า โลต่อตันด้วยนะ
โอเข้มมากนะ
ครับซึ่งซึ่งต้องบอกว่า นักเลี้ยงหลายๆท่านเนี่ยครับเวลาที่กักโรคหรือพักปลาหรือว่ารักษาปลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มีการใช้เกลือจะห้าโลเจ็ดโลต่อตันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ใช้ได้นะครับมันไม่ได้เป็นอะไรกับปลาไม่ได้ทำอะไรอันตรายกับปลาคาร์ฟนะปลาคาร์ฟมันมี
อืม ในตัวมันในเลือดก็ เจ็ดจุดสี่ อะไรที่ว่าไหม
ศูนย์จุดเก้าครับศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์อันนั้นพี
อ๋อศูนย์จุดเก้าอันนั้นอันนั้นพี เอช อันนั้นพี เอช
เอช ครับ
โอเค ศูนย์จุดเก้าครับ
ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราเราใช้เกลือที่ เจ็ดจุดห้า โลต่อตันเนี่ยไอ้ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเก้าโลต่อตันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้เกลือที่
อ่าฮะ
เจ็ดจุดห้า โลต่อตันเนี่ยโอเคอยู่แล้วมันก็คือลดน้ำเข้าสู่ตัวปลา แต่ต้องนึกถึงว่าไอ้ไอ้ เกลือระดับเนี้ยครับมันอาจจะทำให้ปรสิตหรือว่า เชื้อราบางประเภทเนี่ย ตายได้หรือว่า
หยุดการเจริญเติบโต
หยุดการเจริญเติบโตได้แต่มันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่มัน
ที่ยังทน
มันทนนะครับซึ่งจะเห็นว่าขนาดอยู่ในเจ็ดจุดห้า
<laughs> ก็ยังก็ยัง
ก็ยังก็ยังลามเนาะเพราะงั้น
ป่วยยังได้ใช่
ไม่ว่าจะใช้เกลือเท่าไหร่เนี่ยสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่ต้องสังเกตก็คือมันดีขึ้นหรือเปล่ามันโอเคหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่ถ้ามันแย่ลงเนี่ยเราต้องต้องต้องปรับเปลี่ยนวิธีแล้วนะครับ
อ่ะ วันนี้เราคงต้องมาดูกันละ
ครับเดี๋ยวขออนุญาต ใช้เวลานิดนึงในการตักปลาขึ้นมาเช็ครายตัวนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอาการปลากันครับ
ได้ครับดู ครับผม
ไม่ได้เตรียมน้ำไว้สองสามบ่ออะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าไม่อยากให้ปลาเปลี่ยนสภาพน้ำเยอะจริงๆถ้าเกิดว่ามันมันต้องดูว่าเราวางยาสลบเพื่อเพื่อทำอะไรกับปลาเนาะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการ ฉีดยาเขาอย่างเงี้ยสมมุตินะครับจริงๆเนี่ยวัตถุประสงค์ในการวางยาสลบก็คือเราทำให้เขาไม่มีแรงสู้มือเราเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเขาดิ้นจังหวะที่เราฉีดอ่ะมันจับฉีดเขาไม่ได้เนอะแล้วเขาอาจจะเป็นอันตรายเพราะงั้นจริงๆแล้วก็
อืม
มันก็ เราใช้วิธีวางยาเนี่ยไม่ต้องให้เขาถึงขั้นหงายท้องนะครับ
อ่าฮะ
เวลาที่วางยาสลบเนี่ยปลามันจะมีเปลี่ยนเปลี่ยนอาการไปเรื่อยๆนะครับเขาจะขยับเหงือกเร็วก่อนนะครับแล้วก็เหงือก
พฤติกรรม
ขยับเหงือกช้าลงนะครับแล้วก็เสียการทรงตัวแล้วก็พลิกตัว
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะฉีดยาเขาเนี่ยก็เอาแค่เขาสู้แรงมือเราไม่ได้แค่เสียการทรงตัวเราก็จับเขาฉีดแล้วก็ปล่อยกลับไปเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยปลาเวลาที่อยู่นอกยาสลบอ่ะเขาก็จะฟื้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้ามันมีออกซิเจนอยู่เราก็เอาเขาไปจ่อออกซิเจนหน่อยแต่ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดในการรับออกซิเจนของปลาเนี่ยก็คือเข้าทางปากแล้วออกทางเหงือกเนาะ
อืม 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 ก็จะเร็วขึ้น อ่า
ครับ อันนี้ก็ผมเราเราก็จับเข้าใส่ถุงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พักไว้สักแป๊บหนึ่งรอเขา ตอบสนองกับยาสลบที่เราใส่ไปก่อนเนาะ
อืม
เวลาที่เราวางยาสลบแล้วครับก็ต้องดูห้ามไปไหนนะเพราะยิ่งเขาอยู่ในยาสลบนานเท่าไหร่เนี่ยเขาจะยิ่งฟื้นช้าขึ้นเท่านั้นเนาะ
อ่า เดี๋ยวง่าย ใช่
แล้วบางทีมันลืมก็หลับลึกก็ไม่ฟื้นเลยก็มี
<laughs>
อ๋อแล้วข้อที่ต้องเตือนอย่างหนึ่งในเรื่องของการวางยาเนี่ยครับคือถ้าเขา เอ่อไม่มีแรงแล้วอ่ะ เอ่อเขาอยู่ผิวน้ำอย่างเงี้ยครับ
อืม
ไม่มีแรง ไม่ต้องวางยาแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าวางยาเขาอาจจะไม่ฟื้นได้
อืม
อ่าเราก็แค่ถ้าจะฉีดยาหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ผมว่าสามารถจับแล้วหาจังหวะแล้วก็ฉีดได้เลย
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าการฉีดยาก็ขอให้เอ่อ ให้ให้ได้รับคำแนะนำจากคุณหมอเนาะเพื่อเพื่อที่จะได้ปลอดภัยกับปลาสูงสุดนะครับ
อืม อืม
อันนี้เดี๋ยวรอเขาแป๊บนึงเนาะรอเขาไอ้นั่นสลบก่อน
อืม เอ๊ะตัวนี้ตกลงต้อง ฉีดยาเพิ่มไหมพี่
ก็ตัวนี้ครับมันอยู่ภายใต้การดูแลของสัตวแพทย์อยู่แล้วเนาะวันนี้เอ่อเขาให้ผมมาตามอาการดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็จะได้บอกทางคุณหมอได้นะครับ
อ่าฮะ อ๋อคือตัวนี้ก็คือฉีดมาแล้ว
ฉีดมาแล้วครับฉีดต่อเนื่องมาแล้วเนาะตามการแนะนำของคุณหมอแล้วก็มันดีขึ้นมันยุบลงนะครับตัวเกล็ดพองตรงเนี้ย
อ่า โอเค โอเค
มันยุบลงไปเนาะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีเหมือนกับเป็นช้ำๆมีอักเสบอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวก็จะได้แจ้งคุณหมอกลับไปเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องเกล็ดพองอีกทีนึงนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวขอเช็คอาการอย่างอื่นเขาก่อนเนาะ
ครับ ดูแล้วก็น่าจะ
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยว
ใส่
เดี๋ยวคุยกันเรื่องเกล็ดพองอีกทีนะโอเคขอบคุณครับ อันนี้เป็นอาการของปลาณปัจจุบันเนาะของเดิมเนี่ย มันจะบอมบวมมากกว่านี้เนาะพี่ ครับ ก็ตอนนี้ช่วงไหล่เขายุบลงไปแล้วเนาะแต่จะเห็นว่าตามครีบเขาเนี่ยครับมันเป็นกร่อนๆอย่างเงี้ยเนาะ บางทีปลาที่อยู่ในสภาวะเครียดเนี่ยเขาจะเจอกับอะไรก็ได้เนาะ
อือฮึ
มันขึ้นอยู่กับความโชคร้ายของเขาเพราะว่าเชื้ออยู่ในน้ำอยู่แล้ว
อืม
แบคทีเรียมันมีเยอะมากนะครับตัวนี้อาจจะเจอกับแบคทีเรียที่ไปทำให้เขาเกิดอาการเกล็ดพองเนาะ
อือฮึ
ซึ่งตามปกติแล้วตัวโรคเกล็ดพองเนี่ยครับ มันเกิดจากการ ไตเขาอาจจะติดเชื้อหรือไตเขาอาจจะอักเสบหรืออาจจะเกิดจากอวัยวะอย่างอื่นนะครับร่วมด้วยแต่หลักๆก็ส่วนใหญ่ที่เจอก็มาจากโรคโรคติดเชื้อที่ไตเนี่ยครับ
อือฮึ
นี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ปกติแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวผมอธิบายอาการของปลาก่อนเนาะไออาการปลาเกล็ดพองเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ย น้ำเนื่องเนื่องจากในตัวปลาเขามีเกลือค่อนข้างสูงเนาะ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราคุยกันนะครับน้ำมันก็จะวิ่งเข้าสู่ตัวปลาโดยตลอด
อืม
แล้วสิ่งที่ขับออกจากตัวปลามันคือไตนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไตเขามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยครับมันแล้วทำงานได้ไม่เหมือนปกติน้ำก็จะมีค้างอยู่ภายในตัวเขาอะครับ
อือฮึ อ่า ตัวมันก็จะพอง
ใช่ครับตัวมันก็จะพองขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือมันจะไปฝังตามเนื้อเยื่ออะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ใช่ไหม อ่าอ่า ก็คือ
แล้วก็อวัยวะที่ อยู่ ถูกดันได้ง่ายที่สุดจากน้ำภายในก็คือลูกตานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า
อ๋อตาจะปูดปูด
ตาก็จะปูดด้วยนะครับแต่การปูดของตาเนี่ย
อืม
มันต้องปูดเท่ากันสองด้านเนาะ
อืม
แล้วก็ ถ้า ยังมีอาการต่อเนื่องแล้วมากขึ้นไปอีกนะครับตัวเขาก็จะบวมแล้วเกล็ดก็จะบวมตามมานะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ต้องบอกว่า มันเกิดจาก เท่าที่ประเมินนะครับผมว่ามันเกิดจากอาการที่เขาแพนิค เวลาที่เขาถูกเคลื่อนย้ายแล้วก็ย้ายจากบ่อหนึ่งไปอยู่อีกบ่อหนึ่งถึงแม้เขาจะ
อืมอืมอืม
เป็นสภาพน้ำเดียวกันก็ตามนะเพราะน้ำในบ่อนี้เป็นน้ำที่มาจากบ่อเลี้ยงเนาะ แต่ว่าเขาอาจจะมีความกลัว
เครียด
และเครียดอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แล้วถูกยกไปพอปล่อยปุ๊บเขาไปเจอสภาพใหม่เขาคงตกอกตกใจอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็พอเขาตกใจเขาเครียดภูมิเขาตกอ่ะเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ อ่า
เชื้อมันอยู่ในน้ำอยู่แล้ว
ใช่
นะครับมันขึ้นอยู่กับความความโชคดีโชคร้ายเขาว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะครับ
อืม
เพราะจะเห็นว่าปลาสองตัวที่เดินทางมาด้วยกันทั้งคู่ที่ดูจะเครียดเหมือนกันทั้งคู่เนี่ย มีอาการแตกต่างกันเนาะ
ใช่ใช่
ครับตัวหนึ่งก็เป็นเกล็ดพองแล้วไปเจอสถานการณ์อย่างที่ว่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียที่หางนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวนั้นขึ้นมาดูกัน
อ่าเดี๋ยวมาดูกัน อืม
ก็อาการเกล็ดพองเนี่ยมี แนะนำว่าให้คุยกับคุณหมอดีกว่านะครับพาเขาไป
อืม หาโทรแพทย์
ที่โรงพยาบาลจะดีกว่าโอกาสหายสูงสุดครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย โรคที่เราพอรักษาเองได้นะครับก็แนะนำว่าเป็นเฉพาะอาการภายนอกของปลาครับ
อ่า
นะอย่างเช่นปลาเขามี เกล็ดหลุดถลอกเปื่อยหรืออะไรเงี้ยเราเราพอรักษาเองได้
ครับ
นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องถึงกับการฉีดยาเนี่ยผมว่าให้ถึงคุณมือคุณหมอดีกว่านะครับก็จะปลอดภัยที่สุด
อ่าฮะ อ่าโอเค
นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวกันครับ
เดี๋ยวเราดูอีกตัวนะครับรบกวนพี่ชอนอีกตัวครับ
อ่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวครับผม
ครับตัวนี้
ขึ้นมาแล้ว เบกโกะเนาะโอ้หางเป็นจำ
ครับ
ตัวนี้ก็ฉีดยามาแล้ว
ฉีดยามาแล้วครับก็ฉีดต่อเนื่องมาพอๆกับเจ้าอีกตัวหนึ่งเนาะ
อืม
ก็จะเห็นว่าเขายังดูแข็งแรงมากนะอาการมันเหมือนกับมันมีบาดแผลที่ข้อหางแล้วมันก็ลามอะครับ
อืม อืม
ก็เขาถ้าให้อาหารเขายังน่าจะกินได้อยู่เนาะ
ได้แหละผมว่านะ
เพราะว่าเขายังดูแข็งแรงอยู่นะครับอ๋อจริงๆพี่ต้นผมผมบอกอย่างหนึ่งครับเวลาที่เราดูแลปลาป่วยเนี่ย
ไม่ควรให้
จริงๆควรให้พี่ต้น
<laughs> เอาเหรอ
อ่าผมแนะนำนะเพราะว่า สิ่งที่
แรงเขาไม่มีแล้ว ควรจะเพิ่มแรงให้เขาหน่อย
คือถ้าคือถ้าเขายังมีแรงแล้วเขากินไหวมันเป็นสัญญาณดี
โอเค
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาดูไม่มีแรงให้เขาไปเขาคงไม่กิน
อืม
นะครับแต่สิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราควรให้อาหารเพื่อเช็คอาการเขาว่าเขาดีขึ้นหรือแย่ลงหรือเปล่า ยกอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่าปลามันป่วยหรือเปล่า นะครับเราก็ลองให้อาหารก่อนแต่การให้อาหารเราไม่ได้ให้เต็มอิ่มอ่ะเราให้เพื่อเช็คความอยากอาหารของเขาเพื่อจะได้สังเกตอาการเขาถ้าตัวไหนไม่กินอ่ะมันมันมันแปลกๆละ
โอเคโอเค อ่า
ก็ให้โฟกัสไปที่ตัวนั้น
โอเค
ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ
อ่าฮะ
เอ่อถ้าเขา ฟื้นตัวหรือหลังจากการที่เราให้ยาอย่างเงี้ย แล้วเอ่อเราจะดูได้ยังไงว่าเขาดีขึ้นนะครับก็คือจากการกินนี่แหละ
อืม
นะครับแต่อย่าลืมว่าเราไม่ได้ให้เต็ม
อ่าอ่า
เต็มที่นะเราแค่เช็คความอยากอาหาร
โอเค
นะครับอันนี้สำคัญมากครับ
อืม
เดี๋ยวรอเขาได้ที่ก่อนนะ
อือฮึ
รอเขาแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นด้านเดียวเนาะ
อ่ามาแล้วตอนนี้ย้ายลงมาแล้ว
ก็อันนี้มาดูอาการกันชัดๆนะครับเขาก็มีอาการเปื่อยตรงข้อหางนะเดิมทีพี่ฉันทะบอกว่ามันเป็นแค่ตรงนี้นิดเดียวใช่ไหมพี่
ครับผม
แล้วมันก็ลามขึ้นเรื่อยๆเหรอครับ อ๋อ
อืมแผลใหญ่เนอะ
ก็ส่วนที่มันเป็น คือตอนเนี้ยมันกินถึงชั้นกล้ามเนื้อเนาะจริงๆก่อนหน้านี้มันคงเป็นแผลสดกว่านี้เนาะพี่ฉันทะ
ครับแพ้สุดเลย
ครับก็อันเนี้ยมันมีเนื้อเยื่อเข้ามาคุมแล้วเนาะไอ้ที่ขาวๆที่ทำให้เราไม่ได้เห็นเนื้อเยื่อเขาชัดๆนะเนาะไอ้ไอ้กล้ามเนื้อเขาจะชัดครับ
อ่า
ก็อันเนี้ยเราเราเราก็ปล่อยเขาไว้นะครับไม่ต้องไปเหมือนกับทำความสะอาดแล้วเอามันออกเนาะ แล้วก็แผลเปิดในลักษณะอย่างเงี้ยผมว่าหลีกเลี่ยงการใช้ด่างทับทิมจะดีกว่าเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าด่างทับทิมสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำลายอินทรีย์สารนะครับ ไอ้พวกเมือกพวกเนื้อเยื่อปลามันคืออินทรีย์สารเนาะมันก็จะทำให้เกล็ดหลุด
โดน ทำลาย
เอาเนี่ยมันจะทำลายเนื้อเยื่อปลามันแรงเกินนะครับใช้พวกเบตาดีนอะไรก็พอแล้วนะครับนี้อาการปลาแบบเนี้ยเราพอที่จะดูแลเองได้เพียงแต่ว่า
อ่า
วิธีการใดๆก็ตามที่เราใช้กับปลาตัวนี้ครับถ้ามันไม่ดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะ ผมว่าปรึกษาคุณหมอดีกว่าเนาะเพราะว่าผมตอนนี้เชื้อมันอาจจะอยู่ภายนอกหรือเข้ากระแสเลือดไปแล้วก็ได้นะครับเพราะงั้นเอ่อมันมีเริ่มมีความเสี่ยงของชีวิตปลาแล้ว
อืม
นะครับก็ไม่อยากให้เดินหน้าเองเนาะ ก็หลังจากนี้สักสองสามวันดูอาการนะครับพี่ถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นผมว่าให้คุณหมอดูแลดีกว่าเนาะ ก็เขาจะมีอาการ มีเส้นเลือดขึ้นบ้างอะไรขึ้นบ้างตามตัวนะครับ อันเนี้ยหลายๆคนพูดว่าปลาเครียดปลาเครียด นะครับปลาเครียดดูยังไงก็เนี่ยครับมันมีเส้นเลือดขึ้นเนาะ
อืม
อันนี้เป็นอาการภายนอกที่เราสังเกตได้เนาะจากสภาพน้ำจากอาการป่วยจากอะไรก็แล้วแต่ครับ หางอย่างเงี้ยครับแดงๆมีเส้นเลือดขึ้นเนาะ อันนี้เป็นน้ำเดียวกับน้ำน้ำที่เลี้ยงเขานะ เราไม่จำเป็นต้องเอาน้ำใหม่สะอาดสะอาดมาอย่างเงี้ยครับก็ใช้น้ำนี้ก็ได้ แต่ว่า เวลาที่เขาอาการเปื่อยอย่างเงี้ยครับพี่ เอ่อเราควรใช้น้ำใหม่ดีกว่าน้ำในบ่อเลี้ยงเนาะเพราะว่าน้ำในบ่อเลี้ยงยังไงมันก็มีสิ่งสกปรกมีอะไรพวกนี้น้ำใหม่มันย่อมสะอาดกว่า ก็แนะนำว่าให้ตอนนี้ยังไม่ได้ไปรวมปลาเขาเนาะเราควรจะใช้น้ำใหม่ก่อนเพื่อเพื่อทำความสะอาดแผลเขาแล้วก็ให้เขาอยู่กับน้ำสะอาดเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวขอเวลาทำแผลก่อนนะโอเคครับ
ถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโค่ยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม